สวัสดีครับพี่น้อง พามาเก็บอันผักบุ้ง ผักบุ้งนานะครับ นี่ เอาไปผัดกะแซ่บ กินกับตำบักหุ่งกะแซ่บเลยครับนี่ โอ้ เต็มเลยทุ่งไฮ่ทุ่งนา ให้จุกย่างไปรอให้ในเปียง ได้บ่
เห็นอยู่
โอเคบ่
เค เค เห็นอยู่
มาพี่น้อง มา มาเลย บัดนี้เฮาเก็บ
ข่อยสิบ่เห็น
เนาะ หลายแฮงพี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาเก็บ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิอันนี้เด้อเนาะ คือแบบ ถ้าเกิดหน้านาจั่งซี้แหม
ฝนกำลังสิตก
ไปได้บ่แต้ว จอดขวางบ่
ตกแล้วค่ะ
ไปได้บ่นั่น
ได้
<laughs> ยอดหลายมาพุ่น พี่น้องพี่ ยอดแหม สะออนยอดแฮง ยอดงามอีหลี ปลอดสารพิษนะครับ อยู่ท้องไฮ่ท้องนานี่ เบิ่งพี่ ยอดเพิ่นอ้วนรัวอยู่ เอา ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บเฮา เจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นบ่แพงดอกเนาะ ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านติ ไปเบิ่งมันไปทางไหนกันแท้ ยอดนี่ครับ เพิ่นน่ะงามอีหลี
พามาเบิ่งบ่อหวกของนอก
พี่ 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 ยอดเพิ่นไปทางไหนจั่งใด ยาวแฮง
สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาเก็บ
เอาเจ้าย่างลัดมาบัง ปอมให้
บ่ พามาเก็บไอ้ผักบุ้งนา ผักบุ้งนาเกิดเองตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติบ้านเฮานี่นะครับ ตรงนี้
บ่ได้ใส่สารพิษ
นี่เบิ่งพี่ ยาว
ยาวคัก
เออ ยาวขี้เหล็กขาดลาดอยู่
นี่หอไอ้เนี่ยผักบุ้งขาวไง
เออ ผักบุ้งอัน ผักบุ้ง เทิงผักบุ้งอันแก้วบ่เขาเอิ้น
ผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้วใช่ไหมครับ เออ มีผสมผสาน
ไปลวกไปผัด
เออ เอาไปผัดนี่แซ่บเด้ ผักบุ้งนานี่ผัดแซ่บเด้เนาะ
นี่สิเป็นยอดขาวๆ
เนี่ยครับ เบิ่งยอดเพิ่น เฮาก็เอาได้ยาวเติบเด้เนาะ เด็ดยาวเติบได้เลย เพราะว่าเพิ่นยอดอ่อน โอ้ย พี่น้อง มันก็หลาย
มีอันฮอยเขามาเก็บ ฮอยมีคนมาเก็บก็มี
มีคนเขาเจ้ามาเก็บกัน มันก็กิน ยอดยาวหลาย เก็บยาก ลากออกยากไหม พี่
เห็นบ่
นี่ ผัดแซ่บนะครับ นี่แหละ ความอร่อย ความนัว
พี่ก็หลาย
โอ้ย มดแดงก็หลาย
อยู่น้ำน้ำให้งามงาม
คันมีน้ำแน่เนาะครับ มันก็ขึ้นงาม
บ่ได้ใส่ปุ๋ย มีแต่ปุ๋ยธรรมชาติ
ก็สิมีขี้ควายขี้งัวแหน่ ขี้ควายงัวลงมา แต่ว่าเขาเจ้าก็ล้อมอยู่หม่องนี้ครับ ล้อมงัวอยู่ ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 เฮา
เราบ่
แต่ว่าแพงดอก มื้อเช้าลาวใส่ข่อยเฮ็ดเวียกอยู่
นี่ล่ะ
เออ ลาวใส่ข่อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ดอก มื้อวานนี่ เอ้ย มื้อเช้านี่
เป็นยอดงามๆ เลย
ยอดงามๆ มันพอน้ำพอดีแม่ ฝนตกมาใส่เนาะ แต่ว่าก็บ่มีผล บ่เป็นผลดีกับอันตอนเวลาเฮ็ดนาเด้นี่ เนาะ แม่นบ่
แม่น
เออ มันสิเฮ็ดให้
มันสิงาม
เออ
ยามไอ้เฮ็ดนามันตกแท้บ่เดี๋ยวนี้
สิตกคือเก่านั่นละเนาะ
มันก็เอามาหลายมื้อแล้ว สมควรตกอยู่ดอก ตกแบบ
กินกับตำบักหุ่ง
ทั้งฟ้าทั้งฝนแฮงคัก
ตำบักหุ่งสู่กินบัดนี้เนาะ กินกับผักบุ้งนี่เนาะ ตวยใส่ คุยใส่ หิวข้าวเด้บัดนี้พี่น้อง
มีข้าวปุ้นอยู่ ซื้อข้าวปุ้นไว้อยู่
เออ เอา ซื้อไว้อยู่ติ
ซื้อไว้อยู่เข่งหนึ่ง
กับพญาการติ เออ เอามา บ่ต้องซั่วดอก เอากินนำ
กินนำ
กินนำเลยแม่ มันจั่งกินง่ายดีเนาะ กับตำบักหุ่งกับ
กับข้าวปุ้น
คืออยู่เด้ เอาไว้ถ้าไปผัดนำมื้อแลงเนาะนี่ เก็บ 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 หลายเติบพี่น้อง ทางพี้ก็หลายบัดนี้เนาะ โอเค หลายคักเลย เต็มไฮ่นาเลยพี่น้อง
เก็บที่ทางพี้
นี่ทางพี้ แต่ว่าอันมดแดงนี่แหล้วหลายคือกันเด้ มดแดงก็ได้
มีอยู่สิ
มีอยู่ กัดข่อยอยู่ ทีมงานเก่าเฮานี่ก็
อยู่ที่งานเดิม
หากินของตามอันไทบ้านเฮาเนาะ เออ
รถเสียงดังแน่ ใกล้ทางรถโพด
ใกล้ถนนพร้อมอยู่เด้ครับ รถก็สิ นี่ฮอยเขาเจ้าเก็บไปก็มีเด้นี่
เก็บไปผัด
เออ
มาเก็บก็มีแต่ส่วนมาก ส่วนมากคนที่มักผักบุ้งขาวไหม ยอดขาว
เดี๋ยวค่อยว่าผักบุ้งเนี่ย สีแดงๆ เนี่ย ค่อยว่ามันแซ่บ เป็นผักบุ้งนา ผักบุ้งนาแบบของแท้แหมเนาะ
ก็แล้วแต่คนนั้นนี่
ผักบุ้งนาของแท้ อันนี้ผักบุ้ง มันชื่อเฉพาะเหรอ ผักบุ้งอะไร ผักบุ้งแก้วเหรอ แก้วกับคือบ่อวบ
แก้วกับแก้วมันจะเป็นอวบๆ เนี่ย
แก้วน้อยเหรอ
แก้วเล็ก
ๆ แก้วนา สิที่จังไหน
ถ้าแม่นบุ้ง เอ้ย คันแก้วแท้มันสิเป็นใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ
ที่เขา
อวบที่เขาใช้แบบ
แกงเทโพนบ่
แกงเทโพ แล้วก็ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะบ่
แม่นแบบนั้น
ใช่ ใช่ ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบ
ไปไว้ ไปกินส้มตำต่อ
เดี๋ยวพากินตำบักหุ่ง นี่ล่ะแซ่บ กินแล้วตำบักหุ่งตะกี้ สมัยที่แบบมีสารเคมีอะไร เขาก็จะมีความแบบธรรมชาติอยู่
ประมาณนี้
มันแบบ มันมีอยู่ในที่มันไม่ได้มีสิ่งแวดล้อมที่มันแบบไม่ดีไง ดีไหมเนาะ มันมีน้ำเสียน้ำหยังมาเด้พี่น้อง
น้ำไหลมา
มันเป็นน้ำแบบ คือไหลมาก็ไหลมาจากหนทางซื่อๆ
มันบ่ใช่พวก
หนทางที่เป็นถนนใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะไม่มี แต่ว่าควายงัวก็บ่ได้ลงดอก เพราะว่าเพิ่นล้อมไว้เบิดครับนี่ ที่
มันบ่ คันมีควายงัวลงบ่เหลือดอก
เออ มันก็สิกินเบิดซั่นแหล้ว
มันสิกินเบิด
เออ ครับ ก็ทำหลายๆล่ะ ซอยกันเก็บกันสองคน ทีมงานเก่าเฮานี่ล่ะ
ฮ้อนก็ฮ้อน เออ สู้กับชีวิต
เก็บไป บ่แม่นว่าบ่กินเด้พี่น้อง กินเด้นี่ครับ บ่แม่นเก็บว่าถ่ายซื่อๆเด้ เก็บไปกิน
เก็บไปกิน
นี่ล่ะ
ไปกินให้เบิ่งล่ะ
เฮาก็กินจั่งซี้ล่ะบ้านเฮานั่น แต่ก็
บ้านเฮา
ได้เท่าใดล่ะ แต่ว่าเด็กน้อยซุมื้อเพิ่นอาจสิบ่ เพิ่นบ่จักเนาะ คันเฮาเป็นคนรุ่นเก่า <laughs> เก่าแหน่ใหม่แหน่ ผสมกันไป เห็นบ่พี่ พี่
วนกันอยู่นี่ล่ะ
นี่กำลังขึ้นพี่น้องพี่ พี่ อีกก่อนเนาะ จักหน่อยหนึ่ง เพื่อว่าเฮาไปผัดมันก็สิยุบจั่งซี้แหมครับ นี่เห็นบ่ พี่
ดึงมา ดึงมา
ผักบุ้งขาว มันก็สิเป็นยอดน้อยๆ แค่หงิง ขี้หงิง ขี้หงิงจั่งซี้ล่ะ ยอดบ่ได้อวบคือจั่งอัน นู่นใส่ <coughs> ปุ๋ยใส่หยังเนาะ อันนี้มันแบบ มันเกิดแบบธรรมชาติของมันเนาะครับ สิได้แค่นี้แหละครับ ความงาม
เอ้ย มาไหนก่อน
เสียงรถ แต๊กแต๊ก ตุ๊กตุ๊กเหรอ เอาฝนตกแท้ยังอีกแท้ ซ้ำมาแท้ครับพี่น้อง คืนวานเนาะ เออ ตกคัก ตกคัก ตกแน่ มาเก็บไปผัดด้วย ด้วย กินกับตำบักหุ่งด้วย เข้ามา รถมันสิเข้ามาบ่ แถวนี้ก็พอหลายจุ่มเฮาเนาะ มาตกแท้ๆ แดงเป็นส้ม สิเอาเป็นสิ สั่งมาแท้เนาะ แดง แห้งเก็บแห้งหลาย เพิ่นหลายเนาะ เพิ่นให้หน้าอยู่ไหม เพิ่นให้หน้าตามหมดเลยพี่น้อง ไป พี่จุ๋มขึ้นตาวเฮา ขึ้นตาว งัวขึ้นตาว พี่น้อง อ้าว พอแล้วล่ะบัดนี้เนาะ ไป มีหลายเติบอยู่เด้ล่ะ
มีหลายอยู่
เติบหนึ่งอยู่ อันผัดมันก็สิยุบเนาะ เฮาก็เลยว่า เออ เก็บตื่มอีกจักหน่อยนึงสิ คราวเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง คือเก็บสั้นแถว ไอ้จุ่มก็ได้ มันเก็บยาวได้ฮอดพี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ พี่ เห็นไหมครับ นี่ก็ตาหนึ่งพี่ครับพี่ เนาะ จั่งใดก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ